นะเอาที่มาไม่เอาเชิญมาเลยตัวต่อตัวแล้วเวลาเนี้ยมาเลยเวทีไหนก็ได้เอาไว้ดำเนินนะเปล่าอ่ะลุมพินีอ่ะเอามา
กูฟังแล้วกูแบบ เป็นพระยังไงอ่ะทำไมถึงไม่มีความสงบงบเงียบในสมณะสารูปของตน มาท้ากูต่อยอ่ะกูมหัศจรรย์ตรงที่มาท้ากูต่อยนี่แหละ คืออะไรอ่ะกูไม่เข้าใจมาท้ากูชก แล้วถ้าเจ้าคณะต่างๆจะจัดการท่านนะนะไม่ต้องมาไม่ต้องมาว่ามาว่ามาด่ากูหรอกด่าตัวเอง ทำลายตัวเองทั้งนั้น ทำลายตัวเองทั้งนั้นจะไปโทษใครเขาเรียกว่าอะไรนะ จะขายปฏิทินอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็บอกว่าเอาลูกกระโถนไปลงเนี่ยไงเดี๋ยวจะไปฟ้องร้อง อาจารย์ก็บอกว่ากูทำปฏิทินฟ้องร้องกูเรื่องอะไรวะ เขาบอกว่าอาจารย์จะไปทำอะไรนะมันมีลูกกระโถนไงมีลูกปลากระโถนบอกเอาไปลงได้ยังไงลูกปลากระโถน อ่าแล้วเวลาทหารถือปืนลงทำปฏิทินน่ะทำมันได้ไงอ่ะกูงงมากเลยอ่ะอันตรายกว่ากระโถนกูอีกนะ ปฏิทินนูดอ่ะ ปฏิทินเหล้าเขาเรียกปฏิทินอะไรนะดิเจซี่ป่ะ ปฏิทินนางแบบจุกนมอย่างเงี้ยมึงเคยเห็นหรือเปล่า กูเห็นแจกกันเกลื่อนไปหมดนะแต่กูทำท่าเคลี้ยงกระโถนนี่คือจะเป็นจะตาย จะฟ้องร้องกูขึ้นมาซะงั้นน่ะ เพอเจออะไรวะกูงงมากเลยอ่ะ แล้วหนักไปกว่านั้นคือ อะไรวะ กูจำไม่ได้แล้ว
อันนี้หนักหนักจริง
กระโถน
อันนี้หนักจริง
มันมีครั้งหนึ่งกูไปบรรยายธรรมที่มหอการค้า แล้วมันจะมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะ เขาขอให้กูเอากระโถน เคาะหัวเขาหน่อย
ผ้าวางเฉย
เออเขาขอกูก็เออเบาๆ เขาขอคนอื่นยุ่งทำไมกูไม่เข้าใจอ่ะเขาขอ กูไม่ได้ทำร้ายเขา แล้วมันก็พูดว่าตีแรงๆหน่อยอาจารย์กูบอกว่าไม่ได้ตีแรงๆได้ยังไง เขาก็เปิดคลิปให้กูดูแต่แบบจริงจังว่ากูทำร้ายนักเรียน อาการนั้นนี่นะว่าคืออาการการทำร้ายนักเรียนไปเอามาจากไหนอ่ะ โอ้ย เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยจริงนะ
แล้วใส่ร้ายกูว่ากูเนี่ยไปกดดันสำนักพุทธ ไปร้องสำนักพุทธ ว่ากูเนี่ยไปสั่งให้สำนักพุทธไปกดดันพระ สามจังหวัดเพื่อให้ขับเขาออกหรืออะไรสักอย่างก็ไม่รู้นะ อันนี้มันใส่ร้ายป้ายสีนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เลยนะ กูจะบอกให้กูฟ้องได้เลยนะอันเนี้ย เพราะเขาเอ่ยชื่อกูชื่อกูชัดเจนหมายถึงกูชัดเจน แล้วกล่าวหาว่ากูเนี่ยไปร้องกับสำนักพุทธ แล้วกล่าวหาว่ากูเนี่ยไปให้สำนักพุทธกดดันพระ ในจังหวัดต่างๆเพื่อให้กดดันกดดันเขาให้ไล่เขาออกจากพื้นที่ อันนี้คือข้อมูลอันเป็นเท็จเลยนะ เอาข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ กูงงมากเลยทำทำไมอ่ะ แล้วมีการมาท้าต่อยท้าตีกับกูว่าตัวต่อตัวไหมเบียร์ เออ พระมาท้ากูต่อยเนี่ยนะ เฮ้ย มันอะไรอ่ะตัวเองยังปฏิบัติแบบนั้นนะยังคิดว่าตัวเองยังเป็นพระที่ปกติเป็นพระที่ดีอีกเหรอ เข้าใจหรือยังว่าสิ่งที่กูพูดเนี่ยกูไม่ได้ทำลายคณะสงฆ์ แต่กูต้องการชี้ให้เห็นว่าพระสงฆ์ที่ดีเป็นยังไง พระสงฆ์ที่ไม่ดีเป็นยังไงกูกำลังชี้ตัวนี้ต่างหากแล้วมึงก็เห็นดูอ่ะมึงดูเอาอ่ะมึงก็รู้แล้วอ่ะว่าเป็นยังไงอ่ะนะ กูไม่ได้ทำลายคณะสงฆ์แต่กูกำลังปกป้องคณะสงฆ์จากพระไม่ดี กูพยายามรักษาคณะสงฆ์ที่ดีและกูพยายามจะชูคณะสงฆ์ที่ดี กูพยายามจะชูพระภิกษุสงฆ์ที่ดี ให้พวกมึงเห็น จากปฏิบัติธรรมหมอเสงล่าสุดสองวันเจ็ดกับแปดคนเกือบ ห้าพัน คน สองวันรวมกัน วันแรกกูนิมนต์พระอาจารย์สมทบ ปาลกโม วัดกลางบางปะมา กูนิมนต์พระที่ดีที่เป็นสุปฏิปันโนมาให้ฆราวาสญาติโยมได้เห็นได้ยินได้ฟังธรรม นี่คือตัวอย่างพระที่ดีหนึ่งรูป วันที่เจ็ดวันที่แปดกูนิมนต์พระอาจารย์สมบูรณ์ และพระอาจารย์สมบูรณ์ก็นิมนต์พระอีกหนึ่งรูปมาเป็นพระอาจารย์ที่ทรงธรรมทรงวินัยเหมือนกัน กูก็นิมนต์ท่านมาพระอาจารย์สมบูรณ์นั่นก็เป็นเนื้อนาบุญที่ดีกูให้เห็นให้ปกป้องให้รักษาพระที่ดีแบบนี้ควรแก่การเคารพต้อนรับ ควรแก่การ กระทำอัญชลีคือการไหว้ ควรแก่การให้อาสนะ คือจัดที่ไว้ต้อนรับ ควรแก่การให้ทักษิณาทาน คือให้ข้าวให้น้ำให้ยารักษาโรคให้กีฬานปัจจยเภสัชบริขาร ให้จตุปัจจัยทยทาน เนี่ย เป็นตัวอย่างที่กูยกชูพระดีแล้วเวลากูด่ากูด่าพระเลว เพราะกูต้องการตำหนิติติตามทางและสมัย พุทธกาลก็สามารถทำได้ไม่ใช่ทำไม่ได้การตำหนิพระ แต่ไม่ได้ชี้ไปที่ตัวบุคคลและเป็นการตำหนิด้วยความ สงบงบเงียบ ทำอะไรกันกูไม่เข้าใจเลยเกิดอะไรขึ้น ถึงขั้นท้อท้ากูต่อยไปบอกว่าเวทีลุมพินีมวยลุมพินีก็ได้เดี๋ยวกูจะผ่านเวทีมวยลุมพินีเนี่ย
ไม่ผ่านครับขึ้นทางด่วนก่อน
เอาไม่ผ่านขึ้นทางด่วนอ่อนอีกกูจะได้แวะติดต่อเขาซะหน่อย ไม่ใช่ชกกับกูนะ เดี๋ยวกูต่อยกูนิมนต์เขามาชกกับจิงโจ้ เดี๋ยวกูจะติดต่อแคนการูมา จากออสเตรเลียเลย มึงเคยดูคลิปเปล่าที่คนมันชกกับจิงโจ้อ่ะ กูว่า คนนี้นี่น่าจะเหมาะเหมาะสมกับการชกกับจิงโจ้นะ ฟัดกันให้เละไปเลยกูไม่ชกด้วยนะ มันเป็นสัตบุรุษตรงไหนอะท้าคนอื่นต่อยตีอะมันไม่ใช่ทุก โอ้ยเป็นพระนี่แหละมึงเข้าใจหรือยังว่าใครทำลายศาสนา มึงแหกหูแหกตาดูเนี่ยใครทำลายศาสนาดูเอาดูเอาดูเอาเองนะใครทำลายใครจรรโลงพิจารณาด้วยตัวเองทุกคนน่าจะรู้ดี แต่มันก็จะมีคนที่เกลียดกู
There are so many beautiful.
พิจารณาด้วยตัวเองทุกคนน่าจะรู้ดี แต่มันก็จะมีคนที่เกลียดกู แม้พระบางรูปจะทำตัวไม่ดีแค่ไหนก็ตามมันก็จะเข้าข้างเขาเพราะเขากำลังเล่นกูอยู่ อีพวกเนี่ยนะมันหนักเข้าไปอีก มึงร่วมกันในการทำลายศาสนา มึงร่วมกันในการทำลาย หลักคำสอนด้วยการเอาใครก็ไม่รู้อ่ะเป็นคนพาลอ่ะไม่ใช่บัณฑิตแล้วมึงก็ไปเข้าข้างเขาเพื่อให้คนพาลเนี่ยมาตีกูอีกทีหนึ่ง เนี่ยเรียกว่ารักมันเกิดจากเกียรติ รักเกิดจากเกียรติเป็นยังไงรู้ไหม เขาเนี่ยเกลียดกู ก็เลยไปรักพระที่ต้องการจะทำลายกู แม้บางอย่างจะไม่เห็นด้วยกับพระรูปนั้นก็ตาม แต่เพราะพระรูปนั้นทำลายกูก็เลยรักพระรูปนั้น เพราะจะได้ให้พระรูปนั้นมาทำลายกูนี่เรียกว่ารักเกิดจากเกียรติ ถูกผิดไม่สนใจเลยนะขอให้ทำลายกูได้ก็พอ แค่นั้นเลยง่ายๆ กูฟังแล้วกูแบบ เป็นพระยังไงอ่ะทำไมถึงไม่มีความสงบงบเงียบในสมณะสารูปของตน มาท้ากูต่อยอ่ะกูมหัศจรรย์ตรงที่มาท้ากูต่อยนี่แหละ คืออะไรอ่ะกูไม่เข้าใจมาท้ากูชก แล้วถ้าเจ้าคณะต่างๆจะจัดการท่านนะนะไม่ต้องมาไม่ต้องมาว่ามาว่ามาด่ากูหรอกด่าตัวเอง ทำลายตัวเองทั้งนั้น ทำลายตัวเองทั้งนั้นจะไปโทษใครเขา พระปีนเสาก็ไม่จบอะกู มีคนส่งคลิปมาให้กูดูว่าพระปีนเสาท่านไปสนทนาธรรมกับ หลวงตาสินทรัพย์ ไปสนทนาธรรมกับครูบาทุย ใช่ครูบาทุยป่ะ
ใช่ครับ ครูบาทุยครับ
ขนาดท่านติท่านเตือนท่านตำหนิขนาดนั้นก็ยังไม่วายจะด่ากูต่อหน้าท่าน ไม่เข้าใจเลยอะว่าทำไปทำไมอะ เพื่ออะไรกูไม่เข้าใจ ทำกันทำไมอ่ะกูไม่ได้ไปทำอะไรใครเลยนะ กูเหนื่อยหน่ายใจแทนที่จะช่วยกันออกมาพูดสอนธรรมะพระเจ้ามันนั่งโจมตีคนนั้นมานั่งโจมตีคนนี้อยู่ได้ว่าคนนั้นไม่ดีอย่างนั้นคนนั้นไม่คนนี้ไม่ดีทำไมไม่สอนธรรมะวะ มึงเคยได้ยินธรรมะออกจากปากเขาเหล่านี้บ้างหรือเปล่าวะกูอยากรู้บ้างเลยอ่ะมึงได้ยินธรรมะที่เขามานั่งสอนธรรมะพวกมึงกันบ้างป่ะนอกจากมานั่งด่ากูวันวันหนึ่งเนี่ย กูเหนื่อยมาก กับเรื่องพวกนี้
เขาไม่ทิ้งความอาฆาตพยาบาท
ใช่เขาอาฆาตพยาบาทมาดร้ายมากไม่ยอมทิ้งอย่างเงี้ย ไม่ยอมทิ้งอัตตาตัวตนกิเลสตัณหาของตนเก็บรักษาไว้ทำไมโทสะมันมีประโยชน์เหรอ เฮ้ยไม่ปล่อยไม่วางเลยนะ คืออะไรกันไม่เข้าใจ